สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิชัย P.channel นะครับวันนี้เราพบผมอีกแล้วโดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการลับมีดปังตอเหล็กหนาๆแบบนี้ลับยังไงให้คมได้ลับยังไงให้คมเร็วและลับยังไงให้คมกริบเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับวิธีการลับมีดปังตอแบบนี้นะครับเราจะใช้ได้ยาวนานและวิธีการเก็บอย่างไรมีดปังตอแบบนี้จะกลับมาใช้ได้อีกทีในวันนี้นะครับทางช่องวิชัย P.channel จะมาแนะนำวิธีการลับมีดปังตอและวิธีการเก็บรักษาครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับและคลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อโดยเด็ดขาดครับเราจะทำกันแบบง่ายๆเลยครับในการลับนะครับแต่ในการเก็บรักษาเราจะต้องตัดต่อกันนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราดูกันเลยครับโดยวิธีง่ายๆเลยครับโดยผมจะใช้เป็น กระดาษทรายครับ กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อย แล้วก็การเก็บงานเราจะใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยครับเราจะมาทำการลับกันเลยครับโดยผมจะเริ่มที่กระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยกันก่อนครับ มีดปังตอหนาๆแบบนี้เห็นไหมครับ ลับยังไงก็คมยากครับ เพราะว่าเหล็กหนามาก ลับยังไงดีครับเดี๋ยววันนี้ทางช่องวิถีไทย P.channel มีทางออกเลยครับนี่ครับเราจะเตรียมไม้แบนๆหนึ่งแผ่นนะครับ เรามาห่อกระดาษทรายกันเลยครับ นี่ครับเพียงแค่นี้ครับมีดปังตอของเราจะคมเร็วคมนานและคมกริบเลยครับ ในการลับมีดปังตอเราจะถูไปด้านหน้าอย่างเดียวหรือว่าลับไปด้านหน้าอย่างเดียวโดยใช้กระดาษทรายครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ดูนี่ครับ เราใช้กระดาษทรายถูเพียงไม่กี่ทีมีดปังตอก็มีความคมแล้วครับเห็นไหมครับเอามือลูบดูได้ครับถ้าสะดุดมือเมื่อไหร่นะครับมีดมีความคมแน่นอนครับ นี่ครับ เราลับเพียงแค่นี้ครับมีดของเราก็คมแล้วครับด้วยกระดาษทราย เดี๋ยวเรากลับด้านกันก่อนครับเราจะมาลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ห่อไว้เหมือนเดิมครับสำหรับกระดาษทราย เสร็จเรียบร้อยเราก็แทงเข้าไปเลยครับหรือว่าลับเข้าไปเลยครับ ถูไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับเราอย่าดึงกลับมาเพราะว่ากระดาษทรายจะขาดครับเพราะว่ามีดมีความคมครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับมีดปังตอคมกริบเลยครับในการดึงนิ้วกลับมานะครับถ้านิ้วสะดุดคมมีดเมื่อไหร่นะครับแสดงว่ามีดมีความคมแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บงาน ด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดร้อยกันเลยครับ คมเร็วคมนานและคมกริบเลยครับในการใช้กระดาษทราย กระดาษทรายแผ่นหนึ่งประมาณสิบกว่าบาทนะครับแต่เราสามารถใช้ได้นานเลยครับ หลังจากการลับเสร็จเรียบร้อยเราก็นำไปเก็บและกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับเราจะเก็บงานด้วยกระดาษทรายเบอร์แปดร้อยเพราะว่าเราจะให้คมมีดคมนานๆนั่นเองครับและ ไม่เป็นสนิมง่ายครับ นี่ครับ คมของมีดจะเรียบเนียนเลยครับเพราะว่ากระดาษทรายมีความละเอียดครับสำหรับเบอร์แปดร้อย เห็นไหมครับเนี่ยเงาวับเลยครับเมื่อเราใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยในการแทงเข้าไปหรือว่าลับมีดครับ แล้วเราก็กลับมาอีกด้านหนึ่งครับ ตอนที่เรายังไม่ใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยเห็นไหมครับ คมของมีดเมื่อโดนกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจะมีความหยาบเห็นไหมครับเนี่ยเป็นทิวๆนะครับเดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายเบอร์แปดร้อยลับเข้าไปเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับมีความเนียนแล้วครับแล้วก็คมมากแล้วครับเดี๋ยวผมจะใช้มีดปังตออันนี้นะครับตัดไม้อันที่เราลองนี่ครับเพราะว่ามีดปังตอในการทำประโยชน์หรือว่าในการตัดของนะครับส่วนมากตัดเพื่อกระดูกหรือว่าของแข็งๆนะครับภายในครัวเรือนของเราครับในวันนี้ผมจะลองตัดไม้ นี่ครับอันนี้นะครับซึ่งมีความแข็งมากเลยครับเป็นไม้แดงเดี๋ยวเราจะมาลองตัดไม้กันด้านล่างนี้เลยครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะฟันไม้อันนี้ให้ดูนะครับว่ามีดปังตอที่เราลับด้วยกระดาษทรายจะมีความคมหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับคมแน่นอนครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ง่ายๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราไปฟันกระดูกหรือว่าไปเฉือนเนื้อในครัวเรือนของเรานะครับเป็นของกินนะครับเข้าแน่นอนเพราะว่ามีความคมแล้วครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องลิไทย p.channel ได้นะครับ เห็นไหมครับคมแน่นอนครับครับ ในการเก็บรักษามีดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ใช้มีดเล่มนี้นะครับเมื่อเราลับเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าเวลาเราทำอาหารนะครับเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้น้ำมันชโลมเลยครับนะเป็นน้ำมันพืชนะครับชโลมแล้วก็ใช้เป็นกระดาษนะครับมาห่อไว้ เวลาเราจะใช้นะครับเราก็ล้างอีกทีนะครับมีดของเราจะไม่เป็นสนิมเลยครับแล้วก็จะคมเร็วและคมนานคมกริบอีกยาวนานเลยครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการลับมีดปังตอให้คมเร็วและคมนานคมกริบแบบง่ายๆด้วยกระดาษทรายเบอร์หนึ่งร้อยและเบอร์แปดร้อยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการลับมีดปังตอด้วยกระดาษทรายคมเร็วคมนานและคมกริบเลยครับ